สวัสดีจ้า ป้าพจน์โครเชต์โครเชต์แบบป้าๆง่ายๆไม่แพงจ้า วันนี้ป้ามาพาทำหมวก น้องช้างน้อย นี่ปากเขานะคะ นี่งวง ก็จะเป็นไซส์เด็กทารกเลยนะคะ ป้าก็จะใช้ไหม แค่2เส้นนะไหม2พายของป้า2เส้น เวลาตัดอย่างนี้นะคะ ตัดสีขาวออก นี่ แล้วก็ม้วนคู่นี้เราจะถักคู่นี้นะคะ คู่ที่ติดกันเนี่ย ไม่ต้องกลัวมันพันกันนะ เพราะว่าเขามัด มาให้ กันพันกันอยู่แล้ว เนี่ย อีกอันหนึ่งเราตัดคู่นี้ออกไป ตัดปุ๊บเราก็ยกทั้งหมดเนี่ย ไปใส่เก้าอี้ไว้ ป้าก็เอาไหมไปใส่เก้าอี้ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะ ถักจากตรงปลายนี้ไปเลย ไหมป้าเป็นไหมเส้นละ2พาย 2เส้น4พายนะคะ 2เส้น4พาย ปกติเวลาเราซื้อมาไหมกลุ่มมันจะเป็นไหม4พายอยู่แล้วนะ ก็ใช้แค่เส้นเดียวไปเลย ใช้เข็มเบอร์ 5/0 ค่ะ ขึ้นโซ่5ค่ะ 1 2 3 4 5 แทงที่โซ่แรกค่ะ เกี่ยวไหมขึ้นมาให้มันเป็นวงกลมค่ะ โซ่1แล้ว x ลงไปในวงกลมทั้งหมด8หลักค่ะ 1 2 3 4 8 พอได้8หลักแล้วแทงที่หลักแรกค่ะ อันนี้เป็นโซ่ที่ขึ้นต้นโซ่1นะคะ เราแทงที่ x แรกแล้วก็ดึงขึ้นมา ดึงลอดขึ้นมาเลย แล้วก็ขึ้นโซ่ไป3ป้าเขียนแพทเทิร์นให้ด้วยนะ โซ่5ของเป็นวงกลม x 8 ต่อไป f 16 ค่ะ 16 หลัก มันต้องเป็น f แบบนี้ มันต้องเป็น f เป็น v f 2 ครั้งในช่องเดียวกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 8 2 16 f 2 ครั้งในช่องเดียวกันก็คือ v นั่นแหละ v ทั้งหมด 16 หลัก ค่ะ ก็จะเป็น v เป็น v ไปเรื่อยๆ เรามีอยู่ 8 ก็จะได้ 16 หลักค่ะ ขึ้นต้นแถวเมื่อกี้ใช่ไหม เราแทงตรงนี้นะคะ ดึงลอดกลับมาเลยค่ะ เดี๋ยวมันมาชิดกันเอง ก็จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วขึ้นโซ่ไป3ค่ะ แล้วก็แถวต่อไปแถวที่3แถวที่3เป็น V เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าจะเป็น V แบบเกี่ยวหน้านะ เกี่ยวหน้าทั้งหมดจะได้32หลักนะคะ โซ่ขึ้นไปก่อน3โซ่3เสร็จเกี่ยวหน้า ตรงนี้นะคะ เกี่ยวที่โซ่ที่เราขึ้นต้นก่อน เป็นหลักแรก ปล่อย2ห่วงแล้วปล่อยอีก2ห่วง ลงบนหลัก ปล่อย2ห่วงแล้วปล่อยอีก2ห่วง พันหัวเข็มเกี่ยวหน้าหลักถัดไป เกี่ยวขึ้นมา ปล่อย2ห่วงแล้วปล่อยอีก2ห่วง พันหัวเข็ม F ลงบนหลัก ลงบนหลักเสร็จดึงขึ้นมา ปล่อย2ห่วงแล้วปล่อยอีก2ห่วง พันหัวเข็มลงเกี่ยวหน้า ดึงขึ้นมา ปล่อย2ห่วงแล้วปล่อยอีก2ห่วง ก็จะเป็น V แบบเกี่ยวหน้านะคะ อันนึงลงบนหลัก อันนึงเกี่ยวหน้า อันนึงลงบนหลัก อันนึงเกี่ยวหน้า สลับกันไปเรื่อยๆ เรามีอยู่ 16 หลัก มันจะเพิ่มเป็น 32 หลักค่ะ ต่อไปแถวที่4 ขึ้นโซ่ไป3แล้วก็เกี่ยวหน้าตามลายเลยค่ะ แล้วก็คู่นี้เพิ่มนะคะ เป็นอย่างละ2 หลักหนึ่งเพิ่มเป็น2หลัก หลักแรกนี้หลักแรกนะคะ ลงด้านบนก่อน แล้วก็พันหัวเข็มเสร็จ เกี่ยวหน้านะคะ เกี่ยวหลักข้างล่างขึ้นมาข้างบน ปล่อย2แล้วปล่อยหมด จาก1หลักเนี้ยมันก็จะเพิ่มเป็น2หลัก เสร็จแล้วก็ F ลงบนหลักอีกค่ะ 1ครั้ง แล้วก็ F เกี่ยวหน้าอีก1ครั้งค่ะ จบ1เซตนะคะ ก็จะเป็นอันนี้โซ่3ธรรมดา แล้วก็เกี่ยวหน้าธรรมดา2หลักนี้ไม่ได้เพิ่มนะคะ มีอยู่2หลักก็เพิ่มเป็น2หลัก ก็ไม่ได้เพิ่ม มีอยู่2หลักขึ้นเป็น2หลัก แต่อันนี้มีอยู่2หลัก เพิ่มเป็น4หลัก หลักหนึ่งเพิ่มเป็น2หลักหนึ่งเพิ่มเป็น2ส่วนที่เพิ่มก็จะเป็น2หลักนี้นะคะ ทีนี้ต่อไปเซตต่อไปก็จะเป็นเหมือนกัน ก็คือ2หลักแรกนี้ไม่เพิ่ม แล้วเรามาเพิ่ม2หลักนี้ ก็คือหลักนี้ไม่เพิ่มนะ F1 ลงบนหลักไปเลย แล้วก็อีก F1 ก็เกี่ยวหน้าก็เกี่ยวหน้าปกติเลย แล้ว2หลักนี้จะเพิ่มให้เป็น4หลัก หลักนี้เพิ่มเป็น2หลักนี้เพิ่มเป็น2ลงบนหลัก1ก่อน เสร็จแล้วก็เกี่ยวหน้าอีก1ก็จะเป็น2หลัก หลักเดียวเพิ่มเป็น2แล้วนะ เสร็จแล้วหลักนี้ก็จะเพิ่มเป็น2เหมือนกันลงบนหลัก1แล้วก็เกี่ยวหน้าอีก1ก็จะได้2เซตแล้วนะคะ เซตที่3ก็จะเหมือนเดิมค่ะ อันนี้ไม่เพิ่ม อันนี้ก็เกี่ยวหน้า2หลักก็ขึ้นมาเป็น2หลักเท่าเดิมไม่ได้เพิ่มนะคะ พอมาหลักถัดไป2หลักนี้จะเพิ่มเป็น4หลัก เพิ่มทั้ง2เลย ก็ลงบนหลักก่อน1แล้วก็เกี่ยวหน้า1อันนี้หลักเดียวก็เพิ่มขึ้นเป็น2หลักแล้ว หลักนี้หลักเดียวก็จะเพิ่มเป็น2เหมือนกันค่ะ ลงบนหลักก่อน1แล้วก็เกี่ยวหน้าอีก1ก็จะได้มาเป็น3เซตแล้วนะคะ1 2 3เซตทำแบบนี้ไปจนรอบเลยค่ะ ครบรอบนี้เราจะได้มาทั้งหมด48หลักค่ะ ก็จะเป็น FF แล้วก็ VV เกี่ยวหน้านะคะ ทั้งหมด48หลัก พอถึงหลักสุดท้ายแล้วก็โซ่1 2 3เราแทงบนหลักนี้นะคะ แล้วดึงลอดกลับมา เสร็จแล้วเราก็ขึ้นโซ่3ได้มาทั้งหมด48หลักแล้ว คราวนี้ เมื่อกี้เราเป็น F F V ใช่ไหมคะ คราวนี้เพิ่มตรงนี้เลย หลักที่แถวแรก แถวเมื่อกี้นี้เราไม่ได้เพิ่ม คราวนี้เรามาเพิ่มตรงหลักนี้นะคะ โซ่3นี้เป็นเหมือนแทน F นะ แล้วนี้ก็เป็นเกี่ยวหน้า แล้วก็ลงบนหลัก เสร็จแล้วก็เกี่ยวหน้า นี่นะคะ2หลักที่แถวเมื่อกี้เราไม่ได้เพิ่ม เราจะเพิ่มขึ้นเป็น4หลัก เสร็จแล้ว4หลักนี้ที่แถวเมื่อกี้เราเพิ่มไปแล้ว คราวนี้เราไม่เพิ่มนะคะ เราก็จะเป็น F ธรรมดาไป F แล้วก็เกี่ยวหน้า F แล้วก็เกี่ยวหน้าไปเรื่อยๆ พอมาถึง2หลักนี้ที่เรายังไม่ได้เพิ่มแถวเมื่อกี้อ่ะ เราก็จะเพิ่มตรงนี้2หลัก แล้วตรงนี้ที่เราเพิ่มแล้ว4หลัก เราก็ไม่เพิ่ม เราก็เป็น F แล้วก็เกี่ยวหน้า F แล้วก็เกี่ยวหน้าไปเรื่อยๆค่ะ ก็คือเราแบ่งเพิ่มเป็น2แถวเพราะถ้าเราเพิ่มทีเดียวตั้งแต่แถวเมื่อกี้หมวกมันจะย่นแบบนี้ค่ะมันเพิ่มเร็วเกินไปเราแบ่งเพิ่มทีละนิดเป็นแบ่งเพิ่ม2แถวนะคะ อันนี้4หลักเมื่อกี้ที่เราเพิ่มไปแล้วเราก็ลงเป็น F ธรรมดา F ธรรมดาแล้วก็เกี่ยวหน้าไปตามลายเลย F ธรรมดาลงบนหลัก แล้วก็เกี่ยวหน้าตามลายไปเลยค่ะ นี่ค่ะ คราวนี้เซตมันก็จะเปลี่ยนไปเมื่อกี้เป็น FF แล้ว VV เกี่ยวหน้าใช่ไหมคะ คราวนี้มันจะเป็น 5 เป็น VV เกี่ยวหน้าก่อน แล้วค่อยเป็น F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  4 4 F นี่นะคะตามลายไปเลยนะ 4F แต่มีเกี่ยวหน้าด้วยนะแต่มันแยกเป็นหลักใครหลักมันแล้วนะ 4F นี้มันก็จะเป็น F1 แล้วก็ F เกี่ยวหน้า1 F1 แล้วก็ F เกี่ยวหน้า1แบบนี้ค่ะเซตที่2ก็จะเป็นเหมือนเดิม ก็จะเริ่มที่ F1 แล้วก็เกี่ยวหน้า2หลักนี้เพิ่มเป็น4หลัก2หลักนี้เมื่อกี้เราไม่ได้เพิ่มใช่ไหมเนี่ย2ขึ้นมาเป็น2 2ขึ้นมาเป็น2เราก็จะเพิ่มเป็น4หลัก ก็เกี่ยวหน้าด้วย ลงบนหลักด้วย1ครั้ง แล้วก็เกี่ยวหน้าด้วย1ครั้ง นี่ก็จะได้มาเป็น4หลักนะคะ2หลักนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น4หลัก แล้วต่อมาก็4หลักนี้เราเพิ่มมาแล้วเนี่ย2หลักนี้มันเพิ่มเป็น4หลักเพิ่มไปตั้งแต่แถวที่แล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ไม่เพิ่มเราก็เป็น F ธรรมดา F แล้วก็เกี่ยวหน้า F ลงบนหลัก แล้วก็ F เกี่ยวหน้า ไม่ต้องเพิ่มเป็นหลักใครหลักมันไปเลยค่ะ1ขึ้นเป็น1เนี่ย1ขึ้นเป็น1ไม่ได้เพิ่มนะคะ เวลาเพิ่ม1มันจะขึ้นเป็น2เนี่ย1เพิ่มเป็น2 1เพิ่มเป็น2อันนี้1ก็เป็น1 1ก็เป็น1เหมือนเดิมนะคะ เวลาเพิ่มกับไม่เพิ่มดูมันต่างกันแค่นี้ค่ะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนรอบค่ะ ครบรอบแล้วนะคะ พอถักครบ รอบนี้เราจะได้มาทั้งหมด64หลักค่ะ ซึ่งป้าพอแล้วนะคะก็จะเป็นหมวกไซส์เด็กนะตั้งแต่แรกเกิดไปเลยถึง 3-4 เดือน 5 เดือนเนี่ยค่ะใส่ได้ประมาณนี้นะ ก็แทงบนหลักนี้เหมือนเดิมค่ะหลักด้านบนเนี่ย แทงบนนี้เสร็จก็ดึงลอดกลับมา เสร็จแล้วคราวนี้ โซ่หนึ่งก่อนแล้วป้าจะ ทำเป็นลายสลับนะคะ งัดโซ่ งัดโซ่ข้างล่างเกี่ยวหน้า งัดขึ้นมาแล้วก็ โซ่หนึ่ง พันหัวเข็มเสร็จลงบนหลัก ปล่อย2ห่วงแล้วปล่อยอีก2ห่วง พันหัวเข็ม งัดหลักข้างล่าง ทำเป็นลายสลับนะคะ หลักที่อยู่ข้างล่างทำเป็นงัดขึ้นมา ลายที่อยู่ข้างบนเราทำเป็นลงบนหลักทำเป็น F ธรรมดา ลายที่อยู่ข้างล่าง งัดขึ้นมาเงี้ยค่ะเกี่ยวหน้า เกี่ยวหน้าแต่เราไปเกี่ยวหลัก ปกติเกี่ยวหน้าเราจะเกี่ยวหลักนี้ใช่ไหมคะเราเปลี่ยนเกี่ยวหน้าเป็นเกี่ยวหลักนี้แล้วหลักนี้เราเอาเป็นลงบนหลัก สลับกันเฉยๆค่ะ เนี่ยลงบนหลักเสร็จแล้ว ลายที่อยู่ข้างล่างเราเกี่ยวหน้าขึ้นมา ลายที่อยู่ข้างบนที่ต้องเกี่ยวหน้าเนี่ยเราลงบนหลัก เปลี่ยนสลับกันค่ะสลับตำแหน่งกัน ลายมันก็จะสลับกันนะคะ แถวนี้ก็จะไม่มีการลดไม่มีการเพิ่มนะคะ แถวนี้เป็นแถวจัดระเบียบลายก็คือ ลายที่อยู่ข้างล่างงัดขึ้นมาลายที่อยู่ด้านบนลงบนหลักแค่นี้ค่ะ ไปเรื่อยๆไม่มีการเพิ่มไม่มีการลดเราจะได้ขนาดความกว้างของหมวกเนี่ย พอดีแล้วนะคะต่อไปก็แค่ถักลงไปตามลายไปเรื่อยๆค่ะ ครบรอบแล้วนะคะคราวนี้หน้าของน้องช้างน้อยเนี่ยป้าก็จะเอาหน้าเป็นสี ครีม ครีมอมเหลืองนะคะ ก็แทงบนหลักนี้เหมือนเดิม เกี่ยวไหมขึ้นมา ปุ๊บ ดึงสีเหลืองไว้ แล้วไหมอันนี้มันขึ้นมาปมมันจะติดอยู่ข้างหลังพอดี เสร็จแล้วก็ ขึ้นโซ่ไป3อันนี้เป็นลายด้านบนก็คือ F ลงบนหลักก็คือใช้โซ่แทนไปแล้วนะคะ ลายล่างก็งัดขึ้นมาเหมือนเดิมเลยค่ะแค่เปลี่ยนสี แล้วก็จากแถวนี้ไปก็จะเหมือนเดิมไปอีก 1 1 2 3 4 5 6ก็จะทำแบบนี้ไปอีก6แถวค่ะ สีครีมนะ เป็นหน้าของน้องช้างน้อย ลายก็จะเหมือนเดิมเลยนะคะลายพื้นก่อนแล้วเดี๋ยวพอเสร็จแล้วเราก็มาทำขอบแล้วค่อยมาแต่งหน้าน้องช้างกัน ตอนนี้ก็จะเป็น ลายเดิมเลย เราจะถักตอนนี้เราได้ประมาณนี้แล้วนะคะ เนี่ยประมาณนี้ ก็จะเหลือช่วงนี้ลงมานะคะ ป้าก็ถักมาได้6แถวแล้วนะคะ 1 2 3 4 5 6 สีเหลืองอ่อน6แถวแล้วก็เป็น แถวที่ 6 6 7 8 9 10 11 6ถึง11 เป็น F แล้วก็ F เกี่ยวหน้าธรรมดานะคะ คราวนี้ ป้าก็จะเอาสีเหลืองเข้มขึ้นมา ทำขอบ ดึงขึ้นมาเลยค่ะ X นะคะ ไปรอบๆเลย X ก็ แทงขึ้นแทงลงแค่นี้นะคะ แทงลงเกี่ยวขึ้น ปล่อย2ห่วง แทงลงเกี่ยวขึ้น ปล่อย2ห่วงเนี้ย เก็บงานค่ะ เก็บก่อนรอบหนึ่ง X ไปเรื่อยๆ1รอบค่ะ ครบรอบแล้วนะคะ ก็แทงตรงนี้แล้วก็ดึง ลอดกลับมาเสร็จโซ่1ค่ะ แล้วก็ X ไปอีก10ครั้งค่ะ 1 2 9 10 โซ่1พลิกกับหลังหันค่ะ ช่องนี้ไม่ลงนะคะ ลงช่องนี้ X ไป9ครั้งค่ะ 1 2 3 8 9 โซ่1พลิกกับหลังหันค่ะ ช่องนี้ไม่ลง ลงช่องนี้ค่ะ X ไป8ครั้งค่ะ แล้วก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จน เหลือ x 4ครั้งค่ะ แล้วก็ตัดไหมเลย x มาแล้ว4ครั้ง แค่นี้ก็พอแล้วนะคะ ก็จะตัดไหมเลยค่ะ ตัดเสร็จ พับครึ่งนะคะ พับครึ่งแบบนี้แล้วรูดกลับมาให้มันแบนๆอย่างนี้นะ แล้วมาขึ้นต้นตรงนี้ค่ะ ตรงมุมเลยนะคะ ขึ้นต้นตรงมุม ควักไหมขึ้นมาปุ๊บลงที่เดิมก่อนค่ะ แล้วนับเป็น1นะคะ 1แล้วก็นับไป10เหมือนข้างนู้นเลยค่ะ แล้วก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ 2ป้าจะเก็บปลายไหมไปด้วย 3 4 5 6 7 8 9 10 โซ่1พลิกกับหลังหัน ลงช่องนี้ไม่ลง ลงช่องนี้ค่ะ แล้วก็ทำไปเหมือนกันกับข้างนั้นเลยค่ะ พอเหลือ4แล้ว เราก็จะทำรอบหมวกอีกทีนึงนะคะ ก็เสร็จเลย ได้แล้วนะคะ พอมาตรงนี้ปุ๊บ เราจะทำ X รอบทั้งหมดเลยนะคะ รอบขอบหมวกโดยลง X ที่เดิมก่อนนะคะ 1 ครั้ง เมื่อกี้เราทำ X มา 1 2 3 4 ถูกไหม แล้วก็ลงที่มุมก่อน 1 ครั้ง แล้วก็วนไปเลยค่ะ X วนไป วนไปรอบหมวกค่ะ พอมาถึงตรงมุมนี้นะคะ เปลี่ยนจาก X เป็น double crochet ค่ะ พันหัวเข็มเสร็จ ก็ดึงลอดหมดเลย พันหัวเข็ม ลงไป ควักขึ้นมา มี3ห่วงดึงลอดหมดเลยค่ะ เป็น double crochet ให้มันมีความหนานิดนึงนะคะ ตรงขอบ หลักมันก็จะคล้ายๆ X ละค่ะ มันสูงกว่านิดนึง แล้วก็อ้วนกว่านิดนึงนะคะ นิดเดียว เราก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ แล้วพอมาถึงตรงนี้เราก็เปลี่ยนเป็น X เหมือนเดิมนะคะ พอมาถึงตรงมุมนี้ x 2 ครั้ง มุมนี้ x 2 ครั้ง แล้วก็วนไปเหมือนเดิม พอมาถึงมุมนี้ก็เปลี่ยนเป็น double crochet เหมือนเดิมเลยค่ะ จนไปถึงจุดจบ จุดที่เริ่มต้นไว้เมื่อกี้นี้ก็เสร็จงานเลยค่ะ